ดี เอส ไอ สนธิกำลังจับกุมโมเดลลิ่งเครือข่ายเผยแพร่ภาพลามกเด็กแหล่งใหญ่ของโลก กรมสืบสวนคดีพิเศษโดยกองกิจการต่างประเทศและคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศได้รับเรื่องจากสำนักงานตำรวจสหพันธ์ออสเตรเลียเกี่ยวข้องกับบุคคลสัญชาติไทยซึ่งอาจจะมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศเด็กในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยได้รับแหล่งข้อมูลเพียงไฟล์ภาพโป๊ภาพเดียวจนนำมาสู่ปฏิบัติการแบบบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ กรมสืบสวนคดีพิเศษได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีในการตรวจวิเคราะห์เชื่อมโยงข้อมูลจากองค์กร Operation Underground Railroad มาโดยตลอดซึ่งเมื่อทราบเบาะแสว่ามีการกระทำความผิดชื่อนายธกร อักปฐมชัยหรือหมีหรือนายบาสจึงได้มีการสนธิกำลังร่วมกับตำรวจนครบาลโชคชัยและประสานข้อมูลกับ เอฟ บี ไอ Homeland Security Investigation หรือ เอช เอส ไอ และ New Zealand Police เข้าจับกุมนายธกรเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในวันเดียวกันได้สนธิกำลังกับตำรวจคลองหลวงรวบรวมพยานหลักฐานสำคัญ เพื่อเสนอเป็นคดีพิเศษที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสองห้าหกสาม นำไปสู่การจับกุมนายอนุเดชแสงแก้วหรือนายนุหรือเนเน่ผู้ต้องหาตามจับสัญชาติไทยในวันนี้ ปฏิบัติการในวันนี้วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ กรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และองค์กรเอกชนไม่แสวงหาผลกำไรได้จับกุมนายอนุเดชแสงแก้วหรือนุหรือเนเน่ได้ที่บ้านพักซึ่งได้เปิดเป็นสำนักงานโมเดลลิ่งซึ่งถือว่าเป็นโมเดลลิ่งเด็กที่มีชื่อเสียงอีกแห่งของประเทศไทยในข้อหานำสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลใดๆที่มีลักษณะอันเป็นลามกข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ กระทำชำเราหรือพยายามกระทำชำเราเด็กที่มีอายุไม่เกิน สิบสาม ปีซึ่งมิอาจจะเป็นภริยาหรือสามีของตน ซึ่งเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตาม ทำอนาจารอายุเด็กไม่เกิน สิบสาม ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามโดยพาเด็กที่ยังอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปทำอนาจารแม้ว่าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามซึ่งการพรากเด็กที่มีอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ลืมถามว่าเมื่อกี้เราได้คุยกับผู้ต้องหาค่ะสอบสวนผู้ต้องหาเขาให้การว่ายังไงบ้างอะคะ
เขาก็ให้การว่าเขาเป็นลักษณะเหมือนกับเขารับจ้างถ่ายดูโมเดลลิ่งของเขาแหละครับเขาก็ว่าอย่างนี้ครับ
อืม
คือเขาก็บอกว่า เอาเด็กมาแล้วก็มาถ่ายเพื่อที่จะ
อืม
ทำชื่อเสียงทำอะไรอย่างนี้ครับเขาก็ว่าของเขาไป
อืม เขายอมรับไหมว่าเขามีการอัดคลิปหรือว่าถ่ายคลิปเด็กอนาจารเอาไว้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวยังฮะเดี๋ยวเราต้องต้องคุยกับเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นวิธีการที่เขาล่อลวงเด็กเข้ามาหาเขาใช้วิธีการยังไงคะประกาศตามหรือยังไง
โฆษณานะครับโฆษณาในชักชวน
ไปตามสถาบันการศึกษาไปอะไรเงี้ย
ครับ ให้ให้ให้แบบเหมือนแบบเด็กคนเข้าไปดูแล้วก็มีการโฆษณาว่ารับจ้างถ่าย นะครับ ก็จะมีรายได้มีอะไรอย่างนี้ครับก็ชักชวนชักจูงแบบนี้นะครับ
ผ่านทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าไง
ครับอย่างนั้นด้วยครับ
อืมแต่เบื้องต้นก็คือยังให้การ
ครับ
ปฏิเสธหรือว่ายอมรับทั้งหมดเหรอคะ
ตอนนี้ยังยังไม่ได้ลงในรายละเอียดครับแต่ว่ามันมีของกลางมีอะไรพร้อมหมด
อืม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 
ในที่เกิดเหตุนะครับ
อืม
ตอนนี้เท่าที่ดูแล้วมีที่ตกเป็นเหยื่อเยอะไหมครับ
เยอะมาก
เยอะฮะเยอะ
เยอะมากเบื้องต้นเยอะมากนะครับ
ไปเสียจากบิดาหรือมารดาผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลเพื่อไปทำอนาจาร จากการสืบสวนและการจับกุมนายอนุเดชในครั้งนี้ อาจกล่าวได้ว่าพบคลังภาพลามกอนาจารเด็กมากกว่า ห้าแสน ไฟล์ภาพ ซึ่งนับว่าเป็นภาพอนาจารเด็กที่มากที่สุด และเกี่ยวพันกับการล่วงละเมิดเด็กอีกจำนวนหลายพันราย ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานภายในประเทศและต่างประเทศมากกว่าครั้งใดๆ นอกจากการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาแล้ว กรมสืบสวนคดีพิเศษ ได้ประสานไปยังองค์กรเอกชนไม่แสวงหาผลกำไร ได้แก่ องค์กร Operation Underground Railroad มูลนิธิ เอ ทเวนตี้วัน และองค์กร Life International มูลนิธิพิทักษ์สตรี ศูนย์กฎหมายเพื่อสังคม เพื่อเข้าช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหาย ด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงมีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย การจับกุมในครั้งนี้ได้สะท้อนถึงความสำคัญในการร่วมมือกันระหว่างประเทศ และแลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านข่าว จนมาถึงการสืบสวนสอบสวน และบังคับใช้กฎหมายที่มีความเชื่อมโยงในการกระทำความผิดอีกหลายทวีปทั่วโลก ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มีการแถลงการอย่างละเอียดในการร่วมมือ และแนวทางในการดำเนินร่วมกันต่อไปอีกครั้ง อันเป็นสู่การช่วยเหลือเด็กที่ตกเป็นเหยื่อของการแสวงหาผลประโยชน์ในทางเพศ ซึ่งเป็นความผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรม และเป็นกรณีหน่วยงานระหว่างประเทศที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube เอส วี Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป